สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมมีความลับมาฝากสาวๆกันนะฮะ เป็นวิธีการจับ จับอะไรเอ่ย จับน้องเคของแฟนคุณนะฮะ จับยังไงให้ผู้ชายรู้สึกดี จับยังไงให้ผู้ชายสู้มือ จับยังไงให้เขาถูกใจและติดมือคุณนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะนำเทคนิคขั้นพื้นฐานมาฝากสาวๆก่อน เวลาที่คุณอยากจะปลุกอารมณ์เขานะฮะ อย่าแบบบุกเข้าไปถึงแล้วไปพับอย่างนี้เลยนะฮะ ไม่ได้นะฮะ คุณอาจจะต้องเริ่มต้นจากการลูบไล้ก่อนนะครับ เช่น ถ้าคุณนั่งอยู่ที่โซฟาดูทีวีอยู่ด้วยกัน หรือขับรถไปอยู่ด้วยกันนะฮะ แล้วคุณนั่งอยู่ฝั่งคนนั่ง แล้วคุณอยากจะปลุกอารมณ์แฟนคุณนะฮะ คุณอาจจะเริ่มจากการลูบต้นขาก่อนนะฮะ ลูบต้นขาแรกๆนะฮะ ให้ลูบขึ้นลูบลงนะฮะ แล้วพยายามให้หลังมือคุณเนี่ยไปเฉี่ยวตรงขอบเป้าเขาอะเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาเฉี่ยวไปเฉี่ยวมา ไอ้ความที่เราทำเหมือนไม่ตั้งใจเนี่ย มันจะทำให้ผู้ชายรู้สึกตื่นเต้น มันจะทำให้ผู้ชายมีอารมณ์ทางเพศ แล้วน้องเคเขาจะตื่นตัวขึ้นมา หรืออีกท่าหนึ่งสมมติแฟนคุณกลับมาจากทำงาน แล้วกำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือกำลังเล่นโทรศัพท์หรืออะไรอยู่ ให้คุณเข้าไปโอบกอดเขาจากด้านหลังนะฮะ โอบกอดจากทางด้านหลัง แล้วก็ชวนเขาคุย เหนื่อยไหมพี่วันนี้ทำอะไรมาบ้าง พี่อยากกินอะไร เดี๋ยวหนูหาให้ หรือพี่เมื่อยไหมเดี๋ยวหนูนวดให้ แต่ระหว่างที่พูดเนี่ยให้คุณลูบไล้มือไปด้วย ตรงบริเวณพุงเขาหน้าท้องเขานะฮะ ลูบไปลูบมาก็ให้มันต่ำลงเรื่อยๆ ต่ำลงเรื่อยๆ แล้วพยายามอย่าไปมับอย่างนี้นะฮะ ให้เฉี่ยวไปเฉี่ยวมา วิธีการที่เฉี่ยวไปเฉี่ยวมาเนี่ยมันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าคุณไม่ตั้งใจ แต่มันจะไปปลุกอารมณ์ให้เขาเกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นมา แล้วอยากจะทำการบ้านกับคุณนะฮะ อันนี้เป็น beginning หรือการเริ่มต้น ต่อมาเราจะมาถึงขั้นที่ hardcore คือวิธีการจับนะฮะ วันนี้ผมมีน้องเครับเชิญ <laughs> เป็นเจ้าไมโครโฟนแท่งนี้นะฮะ หน้าตามันจะคล้ายๆกันนะครับ ผมก็จะเอามันมาเป็นตัวอย่างในการจับ อ่ะ ง่ายๆ วิธีการจับมันมีสองแบบ คือจับแบบหันหน้าเข้ากับจับแบบหันหน้าออกนะฮะ เช่น ถ้าสมมุติผู้ชายยืนอยู่ต่อหน้าคุณนะครับ เวลาน้องเคเขามีอารมณ์ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ถูกไหมฮะ ถ้าคุณโอบกอดเขาจากทางด้านหลัง เวลาจับมันจะเป็นการจับลักษณะนี้นะฮะ นี่ทำให้ดู นี่นะครับ จะจับในลักษณะนี้ เวลาจับในลักษณะเนี้ยคือคุณโอบกอดเขาจากทางด้านหลัง แล้วคุณจับแบบนี้ มันจะง่ายต่อการที่คุณจะใช้มือลูดขึ้นลูดลง อันนี้คือจะถนัดเมื่อผู้หญิงอยู่จากทางด้านหลัง แล้วโอบกอดมาทางด้านหน้า คุณทำท่านี้ได้ ถามว่าเวลาทำท่านี้แล้วผู้ชายรู้สึกดีไหม รู้สึกดี แต่คุณต้องปรับระดับในการกำความแน่นความหลวม อันนี้มีความสำคัญนะฮะ ถ้าบางคนคุณกำแน่นเกินไปหรือบีบแล้วเกินไป บางทีผู้หญิงตื่นเต้นอะแล้วกำแน่นๆเนี่ย พอกำแน่นๆ เวลาคุณลูดขึ้นมาโดนตรงส่วนหัวเนี่ย ผู้ชายบางคนอาจจะหดได้ ดังนั้นเวลาคุณอยากจะปลุกอารมณ์เขาให้เริ่มต้นจากเบาๆก่อน เบาๆ แล้วให้มือมือผิวๆ อีกท่าหนึ่งคือสมมติคุณหันหน้าเข้าหากัน คุณหันหน้าเข้าหาเขา เขายืนหันหน้าเข้าหาคุณ แล้วกอดกันอยู่จูบกันอยู่ เล้าโลมกันอยู่ แล้วผู้ชายถอดกางเกงไปแล้ว เวลาจับมือคุณจะเป็นอย่างนี้นะฮะ มันจะเป็นอย่างนี้ ลักษณะเป็นอย่างนี้ เวลาคุณจับในลักษณะนี้ คุณหันหน้าเข้าหาเขาแล้วจับในลักษณะนี้ ตรงอุ้งมือของคุณมันจะโดนบริเวณส่วนหัวพอดีเลยเนี่ยเหมือนในในในไมโครโฟนที่ผมทำเนี่ยเห็นไหมครับ พอกำอย่างนี้ปุ๊บ ตรงนี้มันจะโดนตรงนี้ ดังนั้นไอ้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้มันจะอยู่ด้านล่างของน้องเคนะฮะ ซึ่งเวลาคุณกำนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ให้พยายามให้มันโดนด้านล่างเยอะๆ และไอ้ตรงอุ้งมือโดนด้านบนนะครับ มันจะทำให้ผู้ชายสู้มือมากขึ้นและตื่นตัวมากขึ้น เคล็ดลับพวกนี้นะฮะผมมีสอนสาวๆแบบละเอียดเลยนะฮะผมจะมีตัวอย่างให้ดูทำท่าให้ดู แล้วก็บรรยายอย่างละเอียดในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า ฟิน Therapy นะฮะใน ฟิน Therapy เนี่ยเป็นคอร์สที่บำบัดปัญหาเซ็กบำบัดปัญหาเรื่องบนเตียงหนึ่งในบทเรียนของคอร์สนี้นะฮะทั้งหมดมี สิบ บทเรียน แต่บทเรียนที่หนึ่งเลยจะว่าด้วยเรื่องการใช้มือเล่นกับน้องเค ใช้มือนวดกระปูนะฮะวิธีการเนี่ยมันจะมีท่าต่างๆในการใช้มือเนี่ยเราสามารถใช้ทั้งนิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ นิ้วทั้งสี่นิ้วหรือฝ่ามือในการกำในรูปแบบต่างๆนะฮะมันกำได้หลายแบบนะคุณรู้ไหมไอ้แท่งไอติมของผู้ชายเนี่ยคุณจะกำคว่ำกำหงายกำหลวมกำแน่น หรือบางทีอาจจะแค่ใช้ฝ่ามือคลึงคลึงคลึงก็ได้นะฮะใครอยากเรียนรู้วิธีแบบโปร professional นะฮะไปเรียนได้ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า ฟิน Therapy เดี๋ยวดูจบแล้วทัก ไลน์ แอดผมมาเลยนะฮะ ไลน์ แอด เทรนเนอร์วิค ด้านล่างนี้นะครับแล้วบอกว่าโค้ชคะหนูอยากเรียนรู้ค่ะหนูใฝ่เรียนค่ะหนูอยากเรียน ฟิน Therapy จะได้เอามือไปจัดการแฟนหนูเพราะแฟนหนูชอบใช้มือนะฮะมันจะมีผู้ชายบางส่วนเวลามีเพศสัมพันธ์ไม่เสร็จภายในชอบมาเสร็จภายนอกด้วยการใช้มือ ซึ่งถ้าผู้หญิงสามารถใช้มือทำให้เขาเสร็จได้เนี่ยเขาจะชอบและจะติดใจคุณมากนะครับสนใจทักมาที่ ไลน์ แอด เทรนเนอร์วิค นะฮะวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันครับ